ถ้าวันหนึ่ง คนที่คุณมองว่าเป็นแค่แม่บ้านธรรมดา กลับพูดภาษาที่ไม่มีใครในโลกควรเข้าใจได้ และสิ่งที่เธอพูดทำให้ทั้งอาคารสั่นสะเทือน คุณจะกล้าอยู่ต่อไหม หรือจะหนีก่อนที่มันจะสายเกินไป เศรษฐีหนุ่มต่างชาติในสูทสีเทาเข้ม ยืนอยู่กลางห้องประชุมหรูหราที่มีกระจกใสรอบด้าน แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบพื้นหินอ่อน สะท้อนเงาใบหน้าของเขาที่เริ่มซีดเผือด เสียงนาฬิกาแขวนเดินติ๊กติ๊ก บรรยากาศตึงเครียดจนแทบได้ยินเสียงลมหายใจ ผู้บริหารไทยหลายคนก้มหน้ามองเอกสาร ไม่มีใครกล้าพูดเพราะไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เศรษฐีพูด แปลให้หน่อยสิใครเข้าใจบ้าง เสียงหัวหน้าฝ่ายบริหารสั่น ไม่มีคำตอบมีเพียงความเงียบที่หนาวเย็น เหงื่อเริ่มไหลจากขมับของชายร่างใหญ่ ประตูด้านหลังเปิดออกเบาๆ หญิงสาวในชุดแม่บ้านถือไม้ถูพื้นยืนอยู่ เธอหยุดชะงักเมื่อเห็นสายตาทุกคู่จ้องมา กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดลอยปนกับกลิ่นกาแฟเย็นที่ละลายคาโต๊ะ ขอโทษค่ะฉันมาเช็ดพื้น เสียงเธอเบาแต่ชัด เศรษฐีหันขวับมองตรง แล้วพูดเป็นภาษาอังกฤษเร็วราวสายฟ้า ทุกคนหันมามองหญิงสาว หัวใจของเธอเต้นแรงในอก มือกำผ้าแน่น ก่อนที่เธอจะเอ่ยตอบกลับเป็นภาษาเดียวกันอย่างมั่นใจ เสียงของเธอนุ่มแต่เด็ดขาด ประโยคถูกต้องชัดเจนจนเศรษฐีชะงัก เขากระพริบตาแล้วค่อยๆยิ้ม ผู้บริหารทุกคนมองหน้ากันด้วยความงุนงง ภายใน1 นาที บรรยากาศในห้องกลับตาลปัตร หญิงสาววางไม้ถูพื้นพิงกำแพง และเริ่มอธิบายสิ่งที่เศรษฐีพูด ทุกคำชัดเจนจนทุกคนต้องเงียบฟัง หัวหน้าฝ่ายบริหารยกมือปาดเหงื่อ แสงไฟสะท้อนในดวงตาของเธอ ขณะเสียงของหญิงสาวยังคงดังต่อเนื่อง น้ำเสียงนั้นมั่นใจเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด เศรษฐีขยับเข้ามาใกล้ สายตาเขาแวววาวแปลกประหลาด เหมือนเจอสิ่งที่ตามหามานาน และนั่นเอง เขามองหญิงสาวตรงหน้า ราวกับลืมไปว่าห้องนี้ยังมีคนอื่นอยู่ เสียงหายใจของเขาเบาแต่สั่น ขณะที่มือทั้งสองกำแน่นอยู่ข้างลำตัว คุณเรียนที่ไหนมา น้ำเสียงของเศรษฐีเต็มไปด้วยความประหลาดใจ หญิงสาวยิ้มบางๆ ไม่ได้เรียนค่ะ แค่เคยฟังบ่อยๆ ตอนทำความสะอาดห้องผู้จัดการ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบห้อง บางคนหัวเราะเบาๆ บางคนมองด้วยสายตาไม่เชื่อ แต่เศรษฐีกลับนิ่งสายตายังคงตรึงอยู่ที่เธอ แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบวูบ เงาของหญิงสาวทอดยาวบนพื้นหินอ่อน กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดยังลอยอยู่ แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นกลิ่นของการเปลี่ยนแปลง คุณช่วยแปลต่อได้ไหม เสียงเศรษฐีเอ่ยอีกครั้ง หญิงสาวพยักหน้าเบาๆ ก่อนก้าวเข้ามาใกล้โต๊ะประชุม ทุกสายตาจับจ้อง หัวใจของทุกคนเต้นแรง ไม่มีใครกล้าหายใจแรงแม้แต่น้อย ขณะที่เธอเริ่มพูดอีกครั้ง เสียงเธอไหลลื่นเหมือนสายน้ำ ทุกประโยคแปลได้อย่างสมบูรณ์ แม้แต่ศัพท์เทคนิคที่ผู้บริหารยังไม่เข้าใจ เธอกลับอธิบายได้ด้วยถ้อยคำเรียบง่าย เศรษฐีฟังอย่างตั้งใจ แววตาเขาเริ่มเปลี่ยนจากสงสัยเป็นทึ่ง แต่ลึกๆในดวงตานั้นกลับมีแววบางอย่าง คล้ายความกลัว หรืออาจจะความรู้สึกที่คาดไม่ถึง เพราะสิ่งที่เธอพูดออกมา ไม่ใช่แค่คำแปล แต่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครบอกเขา ราวกับเธอรู้ความลับในใจของเขาอยู่ก่อนแล้ว ชายหนุ่มชะงักมองเธอด้วยสายตาเย็น คุณรู้ได้ยังไงว่าผมจะพูดแบบนั้น เสียงเขาเบาจนแทบไม่หลุดจากริมฝีปาก หญิงสาวนิ่งสายตาไม่หลบ บางอย่างไม่ต้องแปลก็เข้าใจคะ เสียงเธอสั่นนิดๆแต่มั่นคง ห้องทั้งห้องเงียบลง แม้แต่เสียงนาฬิกาก็เหมือนหยุดเดิน เศรษฐีจ้องเธออยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะหัวเราะเบาๆแบบไม่มีเสียง แล้วพูดบางอย่างกับผู้ช่วยข้างกาย ผู้ช่วยคนนั้นรีบล้วงเอกสารบางอย่างจากกระเป๋า เอกสารถูกส่งมาวางตรงหน้าเธอ แสงไฟสะท้อนกับตราประทับสีแดง หญิงสาวก้มมองเห็นตัวอักษรต่างชาติเต็มหน้า แต่ตรงบรรทัดล่างสุด มีชื่อของเธอเอง เสียงในห้องเริ่มกระซิบอีกครั้ง เศรษฐีโน้มตัวเข้ามา ริมฝีปากเขาอยู่ใกล้หูเธอจนสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่น เขาพูดช้าๆ ทีละคำ คุณไม่ใช่แค่ล่าม ดวงตาของหญิงสาวเบิกกว้าง มือเธอสั่นเล็กน้อย หัวใจเต้นถี่จนแทบระเบิดในอก ขณะที่เอกสารนั้น เริ่มเผยให้เห็นบรรทัดลับด้านล่างสุด ตัวอักษรบางตัวถูกพิมพ์กลับหัว ราวกับรหัสลับที่มีเพียงเธอเท่านั้นที่อ่านออก สายตาของเธอสั่นไหว เพราะในนั้นมีชื่อคนที่เธอไม่คิดว่าจะได้เห็นอีกครั้งในชีวิต ชื่อที่ปรากฏในเอกสารนั้นทำให้ลมหายใจของหญิงสาวสะดุด หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียงสะท้อนในศีรษะ เธออ่านซ้ำอีกครั้ง ช้าๆ ราวกับกลัวว่ามันจะหายไป ชื่อของอนันต์ พี่ชายที่หายตัวไปเมื่อ5 ปีก่อน ชายผู้ที่ทุกคนบอกว่าเสียชีวิตในอุบัติเหตุ แต่ตอนนี้ ชื่อของเขากลับปรากฏอยู่บนเอกสารในมือของเศรษฐี เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ สบตาเศรษฐีอีกครั้ง ในแววตาของเขามีทั้งรอยยิ้มและความลึกลับ แสงไฟเหนือศีรษะสะท้อนเป็นประกายวาบในดวงตาคู่นั้น คุณรู้จักชื่อในนั้นใช่ไหม เสียงของเขาเรียบแต่เย็น หญิงสาวกลืนน้ำลาย มือที่ถือเอกสารเริ่มสั่น ฉันเขาเป็นพี่ชายฉันค่ะ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในห้องหันขวับ เสียงเก้าอี้ขยับครืดคราด บางคนอ้าปากแต่พูดไม่ออก เศรษฐีเอนตัวพิงเก้าอี้ นิ้วเคาะโต๊ะเบาๆเป็นจังหวะ งั้นคุณคงอยากรู้ว่าเขาไม่ได้ตาย หัวใจของหญิงสาวกระตุก เลือดในกายเย็นเฉียบ เธอก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เอกสารในมือสั่นระริกจนเกือบหล่น หมายความว่าอะไรคะ เสียงเธอสั่นพร่า แต่เศรษฐีกลับยิ้มบางๆ เขายังอยู่และทำงานให้ผม บรรยากาศในห้องแปรเปลี่ยนทันที อากาศหนาวเย็นลงราวกับมีลมพัดผ่าน เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นดังในหู โลกหมุนช้าลง ทุกอย่างรอบตัวพร่ามัว เศรษฐีลุกขึ้นยืน ก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆจากสูทของเขาแผ่วเบา แต่แฝงไปด้วยความกดดันมหาศาล คุณคิดว่าทำไมผมถึงต้องการล่ามตอนนี้ล่ะ เขากระซิบใกล้หู น้ำเสียงนั้นไม่ใช่คำถามแต่เป็นคำทดสอบ หญิงสาวหายใจติดขัด ภาพพี่ชายผุดขึ้นในหัว ชายหนุ่มร่างสูงในชุดเครื่องแบบ รอยยิ้มอบอุ่น และเลือดที่เปื้อนมือเธอในคืนสุดท้ายก่อนเขาหายไป เธอกัดริมฝีปากแน่น คุณต้องการอะไรจากฉัน เสียงเธอแข็งขึ้นแม้ภายในสั่นสะท้าน เศรษฐีหัวเราะในลำคอ ไม่ใช่จากคุณ แต่จากสิ่งที่อยู่ในตัวคุณ คำพูดนั้นทำให้เธอชะงัก เธอไม่เข้าใจแต่รู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ ไฟในห้องกระพริบอีกครั้ง เสียงเครื่องปรับอากาศหยุดกระทันหัน ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งห้อง จนได้ยินเสียงเท้าใครบางคนเดินมาจากด้านหลัง หญิงสาวหันขวับ ประตูห้องเปิดออก ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในแสงสลัว เสื้อคลุมสีดำปิดถึงคอ หมวกแก๊ปบดบังใบหน้า แต่ทันทีที่เขาเงยขึ้น หญิงสาวก็แทบหยุดหายใจ พี่อนันต์ รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าเขา แต่ในแววนั้นไม่มีความอบอุ่นเหลืออยู่เลย มีเพียงความเย็นชา และร่องรอยของบางสิ่งที่เธอจำไม่ได้ เสียงเศรษฐีดังขึ้นอีกครั้งจากด้านหลัง ผมบอกแล้วว่าเขายังอยู่ หญิงสาวยืนนิ่ง ร่างกายชาไปทั้งตัว ในห้องประชุมเงียบกริบ ทุกคนมองภาพตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา และในขณะนั้นเอง เธอเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างแปลกประหลาดในอก เหมือนบางสิ่งกำลังตื่นขึ้นมาในตัวเธอเอง หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงนั้นดังสะท้อนในหูจนกลบทุกสิ่งรอบข้าง ลมหายใจเริ่มถี่ร่างกายสั่นเหมือนจะทรงไม่อยู่ แสงไฟเหนือศีรษะเริ่มกระพริบถี่ เงาของเธอและชายคนนั้นสั่นไหวบนพื้นหินอ่อน อากาศรอบตัวเหมือนจะหนาแน่นขึ้น กลิ่นเหล็กและควันจางๆลอยขึ้นมาจากที่ไหนสักแห่ง อย่ากลัวเลย เสียงของอนันต์แผ่วเบาแต่แฝงพลัง เขาก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว ดวงตาคมเข้มคู่นั้นมองทะลุเธอไปเหมือนกำลังมองบางสิ่งข้างใน พี่ เกิดอะไรขึ้นกับพี่ เสียงของเธอแผ่วจนแทบไม่ออก น้ำตาเริ่มรื้น แต่พี่ชายกลับยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของคนที่เธอเคยรู้จัก เธอจำไม่ได้เหรอว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น คำพูดของเขาทำให้โลกทั้งใบหยุดนิ่ง เสียงเครื่องปรับอากาศกลับมาอีกครั้ง แต่เสียงนั้นกลับฟังเหมือนเสียงหวีดแหลมในหู คืนนั้น ภาพจำพร่ามัวผุดขึ้นในหัวเธอ เสียงฝนกระหน่ำเสียงล้อรถบนถนน กลิ่นดินกลิ่นเลือด และเสียงเรียกชื่อเธอในความมืด เธอกระพริบตา ภาพร่างของพี่ชายที่ถูกไฟไหม้ครึ่งตัว มือของเธอที่กำมีดแน่น เลือดไหลอาบปลายนิ้ว เธอกรีดร้องในใจแต่ไม่มีเสียงหลุดออกมา ไม่ ไม่จริงฉันไม่ได้ เสียงของเธอสั่นพร่า น้ำตาไหลพรากลงบนแก้ม อนันต์ยื่นมือมาจับไหล่เธอเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นเฉียบจนผิวเธอขนลุก มันไม่สำคัญแล้ว เสียงเขาเยือกเย็น สิ่งสำคัญคือ ตอนนี้เราต้องกลับไปที่เดิม ที่เดิม เธอทวน ใช่ เศรษฐีตอบแทนเขาเดินอ้อมมาด้านหลังพี่ชาย ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่แฝงความลับ ที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นและที่ที่มันควรจะจบ หญิงสาวก้าวถอยหลัง แต่ขาของเธอกลับหนักเหมือนถูกตรึงไว้ เสียงหัวใจดังสะท้อนอยู่ในอก แสงไฟทุกดวงในห้องดับลงพร้อมกัน มืดสนิท มีเพียงเสียงหายใจของเธอ และเสียงฝีเท้าของใครบางคนเดินวนรอบๆ กลิ่นน้ำหอมของเศรษฐีผสมกับกลิ่นควันและเลือด จนกลายเป็นกลิ่นที่เธอจำได้ดี แสงไฟดวงเดียวส่องจากเพดาน ตกลงบนโต๊ะประชุม ที่กลางโต๊ะมีซองเอกสารใหม่อีกซองหนึ่ง ชื่อของเธอเขียนไว้ด้วยหมึกสีดำ มือของเธอสั่นขณะเปิดออก ในนั้นมีภาพถ่าย ภาพเธอกับพี่ชาย ยืนอยู่ข้างเศรษฐีในสถานที่ที่ไม่รู้จัก แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ คือวันที่มุมภาพ 31 ตุลาคมปีนี้ ภาพนั้นไม่ควรมีอยู่ได้เพราะมันคือวันนี้ เธอเงยหน้าขึ้นทันที เศรษฐียืนอยู่ตรงหน้า ยิ้มกว้าง และพูดเสียงเบาแทบกระซิบ ผมรอวันนี้มานานมากแล้ว หญิงสาวก้าวถอย แต่พื้นห้องกลับเริ่มสั่น เสียงคล้ายเครื่องจักรเปิดทำงานใต้พื้น แสงสีแดงค่อยๆแทรกขึ้นมาตามรอยร้าวของหินอ่อน เกิดอะไรขึ้น เธอตะโกน อานันต์จับมือเธอแน่น อย่าขัดขืนมันถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาของอะไร เธอร้อง แต่เสียงของเศรษฐีแทรกขึ้นเหนือทุกสิ่ง ถึงเวลาที่ความจริงทั้งหมดจะถูกปลุก พื้นใต้เท้าเริ่มเปิดออกช้าๆ ลมร้อนพัดขึ้นมาพร้อมเสียงคำรามต่ำ เธอเห็นเพียงความมืดดำที่หมุนวนอยู่ข้างล่าง ก่อนที่เศรษฐีจะโน้มตัวเข้ามาใกล้ กระซิบคำสุดท้ายข้างหูเธอ และเธอคือกุญแจดอกสุดท้าย หญิงสาวยืนนิ่งตัวแข็งราวถูกตรึงด้วยแรงที่มองไม่เห็น คำว่ากุญแจออกสุดท้ายดังก้องในหัว ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกลืนเสียงรอบตัวไปหมด อากาศร้อนจัดขึ้นเรื่อยๆ แรงลมที่พัดมาจากช่องใต้พื้นเริ่มหมุนวน เอกสารปลิวกระจายเสียงกระแทกดังสะท้อนทั่วห้อง แสงสีแดงฉานส่องขึ้นจากรอยแยกกลางโต๊ะ สะท้อนบนใบหน้าเศรษฐีที่ยิ้มอยู่ คุณจะทำอะไร เธอตะโกน เสียงแหบเพราะควันร้อนที่เริ่มคลุ้งในอากาศ แต่เศรษฐีกลับก้าวเข้ามาใกล้ สายตาเขาเต็มไปด้วยความหลงใหล ผมไม่ได้จะทำลายอะไร ผมจะปลุกมัน ปลุกอะไร เธอถาม อานันต์ยังจับมือเธอแน่น แต่ตอนนี้สัมผัสนั้นไม่ใช่ความอบอุ่นของมนุษย์ มันเย็นเหมือนโลหะ เศรษฐีเงยหน้ามองขึ้นไปบนเพดาน พูดด้วยเสียงที่คล้ายสวด ถ้อยคำแปลกประหลาดดังสะท้อนอยู่ในห้อง แสงสีแดงเริ่มก่อตัวเป็นวงแสงหมุนรอบโต๊ะ เสียงฮัมต่ำๆดังจากพื้นขึ้นมาจนสั่นสะเทือนกระจก หญิงสาวพยายามดึงมือกลับ แต่พี่ชายไม่ยอมปล่อย เขาเอ่ยเบาๆ เธอจำไม่ได้จริงๆเหรอว่าเราทำอะไรไว้เมื่อ5 ปีก่อน เธอส่ายหน้า น้ำตาไหลพราก ฉันจำได้แค่พี่จากไปในอุบัติเหตุ อานันต์หัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นทั้งเศร้าและสยอง มันไม่ใช่อุบัติเหตุ มันคือพิธี ภาพในหัวของเธอเริ่มกลับมา คืนฝนตกหนัก ทั้งคู่ยืนอยู่หน้าบ้านร้างกลางป่า เสียงเศรษฐีพูดผ่านโทรศัพท์ในมือตอนนั้น เธอจำได้ แสงสีแดงเดียวกันใต้พื้นดิน เสียงพี่ชายตะโกนว่าอย่ามองลงไป ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิท พี่ เธอกระซิบ เราทำอะไรไปกันแน่ อนันต์มองลงใต้พื้น เราปลุกสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกและเธอคือผู้สืบทอด เศรษฐีชี้มือไปที่เธอ ทันใดนั้นรอยแดงใต้พื้นพุ่งขึ้นเป็นเส้นแสง พันรอบขาเธอไว้แน่น เธอกรีดร้องดิ้นรนสุดแรง แต่แสงนั้นร้อนราวกับเปลวไฟ หยุดนะ เธอร้อง อย่าต่อสู้ อนันต์พูดเสียงเข้ม ถ้าเธอต่อต้านมันจะกลืนเราไปทั้งคู่ แสงสีแดงเริ่มซึมเข้าสู่ร่างของเธอ ผิวหนังร้อนขึ้นเหมือนเลือดเดือดอยู่ภายใน เสียงกระจกแตกดังลั่นรอบห้อง กระแสไฟฟ้าวูบวาบบนเพดาน เศรษฐียืนอยู่ตรงข้าม หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ใช่ ใช่ นี่แหละพลังที่รอคอย เขากางแขน ดวงตาเต็มไปด้วยสีแดงฉานเหมือนเปลวไฟ หญิงสาวพยายามมองหน้าเขา แต่ภาพตรงหน้าเริ่มเบลอ เสียงในหัวเริ่มดังขึ้น เสียงผู้หญิงอีกคน ฟังดูเหมือนเธอเองแต่โทนเสียงเข้มกว่า ถึงเวลาที่เจ้าต้องตื่น เจ้าคือเจ้าของของมันไม่ใช่เขา เธอสูดหายใจแรง แสงที่พันรอบตัวเริ่มเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีทอง เศรษฐีหยุดหัวเราะทันที สีหน้าของเขาเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นตกใจ ไม่ มันไม่ควรเป็นแบบนี้ เขาตะโกน แต่สายแสงทองพุ่งออกจากตัวเธอ แตกกระจายเป็นเส้นลำแสงทั่วห้อง แรงระเบิดสะเทือนจนผนังแตกเป็นเสี่ยงๆ อนันต์ล้มลงข้างๆ แต่ยิ้มอย่างโล่งใจ ในที่สุด เธอก็จำได้แล้ว จำอะไร เธอพูดเสียงแผ่ว เศรษฐีทรุดลงคุกเข่า เลือดไหลจากจมูก แสงทองรอบตัวเธอยังคงส่องจ้า อนันต์เงยหน้ามองน้องสาว เธอคือผู้ผนึกไม่ใช่กุญแจเปิด เธอคือคนที่สร้างตราไว้เอง ดวงตาเธอเบิกกว้าง แสงส่องทะลุพื้นห้อง เสียงคล้ายประตูเหล็กขนาดยักษ์ย้ายเปิดออกจากใต้ดิน แรงสั่นสะเทือนกระแทกจนทุกคนล้มระเนระนาด เศรษฐีพยายามเอื้อมมือขึ้น หยุด อย่าเปิดมัน แต่เธอกลับพูดเสียงนิ่ง ฉันไม่ได้เปิด ฉันจะปิดมันตลอดไป แล้วทุกอย่างก็สว่างวาบ แสงสีทองปกคลุมทั่วห้อง เสียงคำรามจากใต้พื้นดังขึ้นสุดเสียง ก่อนจะค่อยๆเงียบ เงียบสนิท กลิ่นควันและเหล็กยังคงลอยอยู่ในอากาศ เมื่อแสงค่อยๆจางลง เหลือเพียงหญิงสาวที่ยืนอยู่กลางห้อง พื้นหินอ่อนกลับมาเรียบสนิท ไม่มีรอยแตกไม่มีเลือดไม่มีเศรษฐี มีเพียงไม้ถูพื้นที่ล้มอยู่ข้างเธอ เธอก้มมองมือของตัวเอง ยังมีแสงทองเรืองอยู่จางๆใต้ผิว เสียงลมหายใจของตัวเองดังในความเงียบ และจากมุมห้อง เสียงของพี่ชายดังขึ้นเบาๆ เธอทำได้แล้ว แต่มันยังไม่จบ หญิงสาวหันขวับไปตามเสียงนั้น แสงทองที่ยังเรืองอยู่ใต้ผิวเริ่มสั่น เหมือนหัวใจเต้นแรงจนแสงขยับตามจังหวะเลือดในกาย ที่มุมห้องอนันต์ยืนอยู่ แต่ร่างของเขาเริ่มโปร่งใส ราวกับหมอกที่กำลังจะสลายไปในอากาศ รอยยิ้มของเขาอ่อนโยนเหมือนเดิม แต่แววตามีความเศร้าแฝงลึกอยู่ในนั้น พี่เธอเรียก เสียงเบาสั่น อย่าเพิ่งไปสิพี่อยู่กับฉันได้ใช่ไหม อนันต์ส่ายหน้าเบาๆ ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ตราที่เธอสร้างมันกลับมาอยู่กับเจ้าของที่แท้จริงแล้ว เขายกมือแตะอกตัวเอง ฉันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของมันมาตลอด หมายความว่าอะไร หญิงสาวก้าวเข้าหา น้ำตาไหลไม่หยุด มือเอื้อมไปแต่สัมผัสได้เพียงอากาศว่างเปล่า อนันต์มองเธออย่างอ่อนโยน ในคืนที่เราทำพิธี เธอพยายามช่วยฉันจากมัน แต่เธอกลับเอาพลังนั้นเข้ามาในตัวเองแทน ตรานั่นผนึกฉันไว้เพื่อให้มันไม่หลุดออกมาอีก เธอสั่นศีรษะ ฉันไม่รู้เลย เพราะฉันลบความทรงจำเธอไป เขาพูดเสียงแผ่ว ถ้าเธอจำได้เธอจะตื่นเร็วกว่านี้ และโลกคงไม่รอด หญิงสาวยืนเงียบ เสียงในห้องก้องสะท้อนกลับเหมือนอยู่ในถ้ำ เพดานเริ่มกลับมาส่องแสงสีขาว เหมือนตอนก่อนเกิดเหตุทั้งหมด แต่ทุกอย่างกลับเย็นวาบอย่างประหลาด แล้วตอนนี้ เธอพูดช้าๆ ตรานั้นอยู่ที่ฉันใช่ไหม อนันต์พยักหน้า ใช่แต่มันยังไม่มั่นคงเธอต้องทำให้มันสงบ เพราะถ้ามันตื่นขึ้นอีกครั้ง จะไม่มีใครหยุดได้อีกแล้ว แต่ฉันจะทำยังไง เธอถามเสียงสั่น รอยยิ้มสุดท้ายของพี่ชายค่อยๆจาง ฟังหัวใจของเธอเอง มันจะบอก แสงรอบตัวเขาค่อยๆสลาย ร่างของอนันต์หายไปต่อหน้า เหลือเพียงกลิ่นอุ่นบางเบา คล้ายกลิ่นฝนแรกตกกระทบพื้นดิน หญิงสาวทรุดตัวลงบนพื้น น้ำตาหยดลงบนหินอ่อน สะท้อนกับแสงทองในมือที่เริ่มจาง หัวใจเธอเต้นเบาลงแต่ไม่สงบ เพราะในขณะที่เธอกำลังร้องไห้ เสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เบาๆจากใต้พื้นห้อง เหมือนเสียงลมหายใจของสิ่งที่ยังไม่ตาย เธอเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่ ฉันปิดมันแล้ว แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆ ชัดเจนกว่าเดิม จังหวะหนักแน่นรัวเหมือนหัวใจเต้น เธอหันไปมองโต๊ะประชุม ที่กลางโต๊ะปรากฏรอยร้าวใหม่ เส้นบางๆแดงเรืองแสงเหมือนเลือดซึมออกจากหิน เธอลุกขึ้นช้าๆ หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง ลมห้องประชุมเงียบสนิท จนได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆจากด้านหลัง เธอหันขวับ ประตูที่ควรจะพังจากแรงระเบิดเมื่อครู่กลับตั้งอยู่เหมือนเดิม และที่ข้างประตูนั้น เศรษฐีคนนั้นยืนอยู่ แต่ใบหน้าของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผิวซีดขาวดวงตาเปล่งแสงสีแดง มุมปากแสแย่ยิ้มกว้างเกินกว่ามนุษย์จะทำได้ ผมบอกแล้วใช่ไหม เสียงเขาแตกพร่าเหมือนมีสองเสียงพูดซ้อนกัน ว่าเธอคือกุญแจ แต่เธอปิดไม่แน่นพอ หญิงสาวก้าวถอย หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ คุณไม่ใช่คน เขาหัวเราะเบาๆ ไม่อีกต่อไปแล้ว แสงสีแดงเริ่มรั่วออกจากรอยร้าวใต้พื้น ลมหมุนรอบตัวแรงขึ้น ผมของเธอปลิวกระจาย เสียงกระจกแตกดังทั่วทั้งตึก เศรษฐีก้าวเข้ามา เธอปลุกมันแล้ว และตอนนี้มันอยู่ในเธอ หญิงสาวยกมือขึ้น แสงทองกลับมาส่องอีกครั้งจากฝ่ามือ ไม่ฉันจะไม่ให้มันเกิดอีก เศรษฐีหัวเราะ เธอไม่เข้าใจหรอกว่ามันไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายมันคือความจริงของโลกนี้ ความจริง ใช่ความจริงที่มนุษย์พยายามปิดไว้ด้วยคำว่าศีลธรรมศรัทธาความกลัว แต่เธอคือคนเดียวที่สร้างผนึกได้เพราะเธอเห็นความจริงนั้นเต็มตา หญิงสาวกัดฟัน งั้นฉันจะทำลายมันอีกครั้ง แม้ว่าฉันจะต้องตายก็ตาม เศรษฐียิ้ม ตายเหรอ เธอคิดว่ามันจะปล่อยให้เธอตายง่ายๆงั้นเหรอ ในวินาทีนั้น พื้นใต้เท้าเปิดออกอีกครั้ง ลำแสงสีแดงและทองพุ่งชนกันกลางห้อง แรงระเบิดมหาศาลสั่นสะเทือนทั้งอาคาร เสียงร้องของเศรษฐีผสมกับเสียงคำรามของบางสิ่งจากใต้ดิน หญิงสาวหลับตาแน่น ปล่อยให้ทุกอย่างกลืนเธอไป และในความมืดนั้น เสียงของอนันต์ดังขึ้นอีกครั้งในใจ อย่าปล่อยให้มันกลืนเธอ เธอคือแสงไม่ใช่เงา ลมหายใจสุดท้ายของเธอเต็มไปด้วยแสง ร่างของเธอถูกยกขึ้นกลางอากาศ เปล่งรัศมีสีทองจ้า จนกลืนแสงสีแดงทั้งหมดหายไป โลกทั้งใบสั่นสะเทือน แล้วทุกอย่างก็กลับสู่ความเงียบ ห้องประชุมว่างเปล่า ไม่มีเศรษฐีไม่มีหญิงสาว มีเพียงผืนหินอ่อนสะอาดเหมือนใหม่ และบนพื้นตรงกลาง ไม้ถูพื้นวางอยู่อย่างสงบ แต่ด้ามของมันเรืองแสงทองจางๆ เหมือนบางสิ่งที่ยังไม่จบ ในชั่วขณะนั้น ทุกอย่างเงียบลงจนแม้แต่เสียงหัวใจของเธอก็เหมือนหยุดเต้น แสงสีดำที่เคยรุนแรงค่อยๆจางหาย กลายเป็นละอองหมอกบางเบาลอยวนรอบตัวเธอ แท่นหินเริ่มร้าวเสียงแตกแผ่วๆดังคล้ายเสียงกระจกถูกขีด หญิงสาวหลับตา ปล่อยให้ลมหายใจสุดท้ายไหลผ่าน มือเธอแตะลงบนพื้นเย็นชื้นแล้วกล่าวถ้อยคำโบราณ ถ้อยคำที่ไม่มีใครสอนแต่หัวใจรู้เองว่าต้องพูด ให้สิ่งที่ถูกกักขังได้พักให้สิ่งที่เคยผูกพันได้กลับสู่ที่ของมัน ทันใดนั้น เส้นแสงสีทองพุ่งออกจากกลางอกเธอ แต่กระจายเป็นเส้นเล็กๆพาดทั่วห้อง ทุกเส้นเชื่อมต่อเข้าหากันเหมือนใยแมงมุมเรืองแสง ดวงตาสีแดงที่ลอยอยู่ในเงามืดเริ่มสั่น ก่อนจะแตกเป็นเศษฝุ่นละเอียด เงาทั้งหลายหายไปพร้อมเสียงพึมพำสุดท้าย เสียงที่เต็มไปด้วยความโล่งใจ มากกว่าความเจ็บปวด พื้นห้องกลับสู่สีเดิม แท่นหินพังลงเป็นฝุ่น ไม้ถูพื้นหล่นลงกระทบพื้นเสียงแผ่วเบา หญิงสาวค่อยๆล้มตัวลงข้างแท่น รอยยิ้มบางผุดขึ้นบนใบหน้า เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง เธออยู่กลางห้องประชุมเดิม แสงแดดสาดผ่านกระจกเหมือนเมื่อก่อน ผู้คนยืนมองด้วยสีหน้าสับสน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เศรษฐีหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ ในแววตาเขามีทั้งความตื่นตระหนกและความเคารพ เขาเอ่ยเพียงเบาๆ คุณช่วยพวกเราทุกคนไว้ หญิงสาวยิ้มอ่อน เสียงเธอสั่นแต่มั่นคง ฉันแค่แปลให้สิ่งที่พูดไม่ได้ถูกเข้าใจเท่านั้นค่ะ เธอก้มลงหยิบไม้ถูพื้นขึ้น แสงสุดท้ายจากด้ามไม้หรี่ลงเหมือนเปลวเทียนดับ กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดหอมอ่อนๆลอยตามลม ขณะเธอเดินออกจากห้อง เสียงนาฬิกาก็เริ่มเดินอีกครั้ง ติ๊กติ๊ก ทุกอย่างกลับสู่ปกติ แต่ไม่มีใครสังเกตเห็น ที่พื้นกระจกตรงมุมห้อง ยังมีรอยแสงทองจางๆ ส่องสะท้อนขึ้นมา เหมือนดวงตาคู่หนึ่งที่ยังคงเฝ้ามองอยู่ในความเงียบ